มาค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับลูกหมีชี้เป้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องก็มีทรรศนะฟุตบอลมาให้พี่ๆ1คู่เช่นเคยนะคะ ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 คู่ระหว่างปอร์โต้เจอกันกับนีซเวลาเที่ยงคืน 45 นะคะพี่ๆ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกค่ำคืนนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ น้องหยิบยกมาให้เป็นคู่ที่น้องมั่นใจมากๆเลยนะพี่ๆ ก็เป็นเกมระหว่างปอร์โต้นะคะ เจอกันกับนีซค่ะ ปอร์โต้ค่ะ ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากนะคะ 5 เกมหลังสุดพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะพี่ๆ ชนะ 4 ค่ะ เสมอ 1 นะคะ เกมล่าสุดก็ชนะในลีกมานะคะ 3-0 ค่ะ ส่วนทางด้านของนีซนะคะ แพ้มา 4 เกมติดค่ะ ทุกรายการรวมกันนะคะ พี่ๆ ก็ฟอร์มไม่ดีเลยนะคะสำหรับนีซคู่นี้ค่ะปอร์โต้นะคะ เล่นในบ้านก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะคะ พี่ๆ ทั้งผลงานล่าสุดค่ะ แล้วก็ได้เปรียบความเป็นเจ้าถิ่นด้วยนะคะ คะแนนตารางในยูโรปาลีกค่ะ รอบ league phase เนี่ยปอร์โต้อันดับที่ 14 ค่ะ ส่วนนีซนะคะเป็นอันดับรองบ๊วยค่ะ อันดับที่ 35 เลยนะคะ คู่นี้ก็ชัดเจนค่ะพี่ๆปอร์โต้นะคะ สถิติต่างๆ ผลงานต่างๆ เนี่ยก็เหนือกว่าทุกด้านเลยค่ะ เกมนี้นะคะเล่นในบ้านด้วย แล้วก็เรื่องของโจทย์ก็ถือว่าอยู่ในพิกัดที่น่าจะทำได้นะคะ เพราะเชื่อว่าเกมนี้ปอร์โต้ไม่น่าพลาดค่ะพี่ๆ น่าจะเก็บ 3 แต้มแล้วก็น่าจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะนี้ไปได้อย่างไม่ยากนะคะ คู่นี้น้องให้ไปที่ FC ปอร์โต้ค่ะ คิดว่าคืนนี้นะคะ เอาชนะนี้เก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆ คนไหนนะคะกำลังมองหาช่องทางการรับชมสดนะคะ หรืออยากจะออกตัวติดปลายซัดนะคะ พี่ๆ ทางเราก็เปิดพาราพี่ๆ ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ ปัดขวาไปที่หน้าช่องค่ะ ทักไปที่บ้านเขียวหน้าช่องได้เลยนะคะ